ไปพี่น้องในลาการดูแลผููเทาของต่างประเทศของในต่างประเทศมันกะบอกคือกันเนาะจากน้องมันเอามาเปรียบเทียบกันบ่ได้ผู้ทั้งคนกะบอกว่าเจ้าคือโบไปเมืองแม่ยเจ้าเป็นสะพ้ายลูกนันแลถี่ต้องดูแลแม่ยามันกะดอกว่าดองดูแลแม่ข่เป็นสะพ้ายข่คือบอกไปมันด้วยที่วัฒนธรรมพี่น้องคนทฮามันวัฒนธรรมต่างกันการดูแลกัน เทกเอ่อการดูแลผู้เฒ่าผู้โอแต่ละประเทศแต่ละชาติแต่ละทำเนียมมันก็เลยตองตางกันพี่น้องเพราะฉะนั้นมันน่ามาเปรียบเทียบกันบไ่ได้ใจเด้อไปไปเมืองพี่น้องคอยสีผ้าไปเมืองบรรยากาศทาไม้ยาไม่ยางเล่น That's <laughs> the <laughs> เขาไม่ยัตตตงตกกางไม่สวน

อาวรถติดลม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 ผ้าผู้าไม่ยางงานของผู้ถากมาเลยแหละเอาเลียวเลี้ยว Return, รีเทิร์นรีเทิร์นประเทนไมนิดประเทนไมนิด นะรอคือว่าโดนฟุกิฟโอ้ยโดนฟุกเกตมีนี่ดดชิลลี่พูดพริก de Ja. Yeah. Yeah. Hey, hey, hi. Hi. Ja, <laughs> yeah, in the garden. Yeah. Oh. Mooi, hè? Zo so eh? nice goed hè? Ja. Ja, very goed. Ja. Ja. lekker toch Ja, lekker. Ja. ดักดักเล่นน้ำเขาก็ผ้ากันนี่แหละพี่น้องเห็นนะเขากผ้ากันมาเยี่ยมมามึงอือหือนั่งรถลดเข็น Hij oh. ja, zei dat ik hoef niet meer terug te komen. Dus, nou, dat, laten we dat hopen. Oh. Ja. Nee. Het is niet keer een keer nasi of dat soort dingen of Bami. Hebben ze ook ja. Moet wel laai je hem nee op je nou. Ah, weet ik